Nope.
อุ้ย โอ้โหโคตรนัว โอ้โหนัวยิ่งกว่าส้มตำอ่ะจังหวะเนี้ย จังหวะนี้ใครจะอยู่ใครจะไปบอกเลยนัวยิ่งกว่าส้มตำ โอ้โห ส้มตำที่ว่าเด็ก แล้วก็คิดไม่ออกละไปละ อย่าเพิ่งยิงกูนะเป็นเพื่อนกันก่อน เยี่ยม แบ่งกันฟาร์มไว้เฮ้ยแบ่งกันฟาร์มไว้เฮ้ย แบ่งกันฟาร์มไว้ไปไหนแล้ววะ พอพี่กายตึงไอ้ปื้มจะชม <laughs> เออทีนี้มันยิ่งดีดไง
Nope.
อย่า ผมดักอะไรวะ ดักกระตีมอ่ะ ดักกระตีมเหรอคนดู เฮ้ยเจอโปรด้วยอ่ะโปรลงอ่างอ๋อไอ้โปรลงอ่างนี่คุ้นๆเหมือนเคยเด็กเล่นใน stream ผมเลยว่ะ ไม่ได้เล่นในคอมไม่เหรอพี่ก็เล่นด้วยครับเล่นในคอมด้วยแล้วก็โทรศัพท์ไปด้วยครับ ขอเสือกหน่อยแล้วกันกูขอเสือกหน่อยเถอะ กูขอเสือกหน่อยขอเสือกหน่อยขอเสือกหน่อย
Nope.
ไม่มีจับสามมาเล่นยากจัด เติมเติมเติม เฮ้ย คนดูถ้าสัญญาณเน็ตไม่ดีอ่ะ ต้องบอกกันตรงๆเลยนะ ว่าไฟดับ นะไม่ใช่ว่าไฟดับฝนตกครับ ฝนตกครับไม่ใช่อะไรหรอกฝนตก ขอแลกไอวอแป๊บหนึ่งละกันเฮ้ยมันมีตัวเหรอบนบ้านอ่ะเห็นหัวแป๊บๆว่ะ
Nope.
โอ้ย อุ้ย โอ้สวยแล้วมึงไอตัวน้ำโอ้โหมีตัวดักมึงอยู่ด้วยแล้วมึงกำลังขึ้นน้ำอ๋อรอด
Nope.
หาจับสามเนี่ยตอนนี้กูหาจับสามมาตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยจนตอนนี้ยังไม่ได้จับสามเลยเนี่ยหน้าตามเป็นยังไงวะ โอ้โห อุ้ย มีจับสามไหม โอ้โหเฮียมีแต่ไอ้วอ อุ้ย ตายแน่ตายแน่ตายแน่แม่จ๋าตายแน่แม่จ๋าโอ้ยอยากรอดอยู่เว้ยเอาเว้ย เฮ้ยเอาแล้วกูออกไงอ่ะโอ้ เกาะตุย รอยปื้มทำเรียนอยู่นานแล้วเนี่ยเก่งมากเจ้าหมาน้อยเฮ้ย ขอบคุณมาก เจ้าล็อกไฮเลอร์